โอ้สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็โอ้อยู่หน้าสาธิตครับ ฟ้าหลังฝนครับ ฝนตกพึ่ง แล้วใหม่พี่น้อง บรรยากาศดีแห้งครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมื้อนี้ก็มากิน กินหมูหน้าสาธิตครับเราขาหมูครับผม สวนบักพริก ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง สวนบักพริกไหมโอ้พริกหน้าสาธิตนะครับงามแห้งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งสวนบักพริกกัน โอ้สวนบักพริกไอ้สาธิต โอ้ปลูกบักพริกครับ เพิ่นนะโอ้หน่วยงาม ปลูกขายครับเพิ่นปลูกขายครับอยู่หน้าไอ้สาธิตครับนี่ครับ เพิ่นปลูกบักพริกขาย โอ้มากินจีหมูครับเพิ่น พามากินหมูอยู่หน้าเนาะมื้อนี้เนาะกับพา นี่นะครับบ่ได้มาหน้าเราโดนแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ฝนตกแล้วใหม่ๆเขาก็กำลังไถนาหุดกันเนาะครับเนาะ เอาเขาลง เขาลงน้ำเพื่อสิตกกะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วครับ ปีนี้ครับ โอ้นี่ผักหยังวะ ผักหอม ผักหอมโผ น้ำท่วมเต็มเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็สิพาเข้าไปข้างในครับเบิ่งเราปาดหมูกันครับผม บรรยากาศดีแห้ง พระอาทิตย์กำลังสิตกดินตอนนี้กำลังค่ำเนาะสี่ห้าโมงแลงนะครับผมพี่น้อง
สักสองสามห่อน่ะ บ้านบ้านเฮ็ดปรุงน่ะ
โอ้ยเจ็บแอวสบาย
อืมมันคือเจ็บแอวอะ
สี่ ห้าสามเหรอ ไม่สี่ ที่จำมันสอง เนี่ยอยู่ห่างหลัง
ว่ามันเจ้าขาตัวใหญ่เว้ย
ลืมสูตรไปอีกนะ
เออ
<laughs>
ยังไงกินก้อยมะนาว
กินอีกล่ะ ตัวตัวข่อยอันใด
เออ
กินแต่ขาแต่ปีใหม่วันที่สันโอ้ขาแต่สงกรานต์ที่สัน
อะไร
สาธิตเจ้าขาหมู โอ้นี่ครับตัวใหญ่แล้วครับหมูสาธิตครับ เพิ่งขาไปตัวหนึ่งมาสัน ได้เกินผมมา เลยว่ามากิน จีหมูน้ำเราครับผมโอ้มีแต่หมูแคะเว้ย นี่แม่มัน น้ำท่วมจีบ ครับ ใส่เหล้าขาวเหรอ
ด้วย
มันใส่เหล้าขาวบีมัน
ด้วยไม่เลย
ไปหน่อยก็ได้ดอกเรายิ้มตรงมันอยู่
พวนมันกีเลยว่ะไอ้สาธิต โอ้
เอาเลยแน่
กินดิบเลย
จุ พี่น้องจุ
ที่เคยเฮ็ดก่อนเอาเลยเด้
เขาก็ยังกินอยู่ในจูหมู
เนาะ
แม่น
ที่เคยเฮ็ด
แม่นเลย
แต่ว่าเขาต้องกินสดๆเนี่ยเนี่ย
แบบนี้
ดีดี นี่เขาปลาอย่างเดียว ที่กินได้อึบโอ้
คนสั่งการ
จะบีมันเด้อนี่เด้อ
อืม
แม่ให้มีกาน้ำบ่
อันนี้ใส่อันนี้เนาะ โอ้อันนี้ใส่อ่อน
ล่างมากาน้ำ
ใส่อ่อนก็ดี เมืองกบ
เดี๋ยวสันหลังมันก็เอาก้อนหมดเนี่ยสันหลังมัน
โอ้ กบไปไต่มาเมื่อคืนนี่ครับ
ติดหลงเพิ่นเลย
หมาเนี่ยมันหลัง
โอ้เต้นอยู่ว่าปานนี้
เออ
<laughs> โอ้แม่กบตัวนี้
สันในมันต้องเอาให้มันติดเนื้อไปโลด
เป็นตัวเดียวเมื่อเลย
ตัวเดียวเงื่อแล้วนี่
สันก้อน
อ่าไต่มาเมื่อคืนนี่ฝนตกว่าซั่นครับ
สาดสมุนเขาอย่างข้างนี้ไปดี
กบใหญ่
มามาหั่นใส่นี่เสียงนี่เสียง ดิบเลยฮะ
เดี๋ยว
เอ้าเสียงมันคือสิ มันต้องล่างอยู่เด้ เสียงไงมันใช่โอ้พี่เสียงหน่อย มาเขาเมื่อเอาตาน้ำก่อนมาล้างเข้าเดี๋ยวง่าย
โอ้อันนี้ก็กบตัวนี้ นี่ก็กบครับ ป๊าดกบคือหลายแท้ ตายเบิดเอาตัวนี้ กบกับเขียด ขายตัวจักบาทนี่อาทิตย์
ตัววันนะ
โอ้ยสิขายแพงเนี่ย เที่ยเขาสิซื้อไปอัน
หมู
เที่ยเขาสิซื้อไปไปขากินฮะ
หมูลัง หมูลังหมางไง
แม่นบ่ โอ้ยข้อยขายเจ้ายังตัวพันสองตัวบักใหญ่หนึ่ง
เฮ้ย
สิมาขายข้อยตัวละพัน แม่นแล้วนี่ตัวจำ ข้อยยังว่าตัวใหญ่กว่านี้เด้ เมื่อว่าหมูนางวางอีก <laughs>
เอากันจะจ่อยก็วะ
เอากันจะจ่อพวกเว้ยข้อยยังว่าขายเจ้าตัวซ้ำคู่ทั้งสีตัวพันสอง <laughs> จะมาขายก็ขึ้นตัวละพันมาตัวน้อย
เบิดและบ่หมูเจ้าเบิดและบ่
เห็น ของผมเหรอครับ
อืม
ยังตัวเมียตัวหนึ่ง
อืม
จักมันติดบ่ติดอะบ่ฮู้
หมูลังหมางไง
บางมันก็บางเบิดอยู่หมูน้อยมันก็บางเบิดนั่นล่ะ
เฮ้ยมัน
<laughs>
มัน มันหมูคนละอีหัว
เออก็สิคือกันนั่นตัว
ถามมึงตีแม่นเสือแพงวะ
<laughs>
เดี๋ยวมันสี่พันมัน
โอ้ยก็ยังซื้อ สามสี่พันคือกันตัว โอ้
เกือบเกลือแล้วป่ะ เอา นั่นเอากี่หันนี่อย่างมันเริ่ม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 
ทานแท
หายเรือคือเดียว
อย่าอย่าเห็ดอ่อน
นี่เลย
อีกอีกที่ละเตาหนึ่งนี่เตาตัวนี่ดิ
ย่าง จี
สูดออกมาแต่ขีบออก
แล้วก็บึ้บบ่
เนี่ยตุ่มด้วย
ดังแท้
ต้มกระดูกนี่ต้มกระดูกขา
ไอ้โจ้เนี่ยพริกไทยอยู่มัน
ดื้อก็อย่าดื้อเกี่ยงแห้งไม่
แพ้แนวไหนแพ้ตับ
ไม่ทางเลย
เขาไปยังครับ
ฮะ
มันยานขี้ข้องมาจัก
ไปย่างวะ
แม่ครับผม
โอ้ย่างซี่โครงเนาะ
อืม
เงินไปเที่ยวคือกันมาจัก
บา บา
ปลาเป็นรอดเป็นรอดซื่อ
แล้วแนวแสบมัน
เอออย่าอย่าให้มันขาดออกจากกัน
แม่ครับ
นี่บ่
เอาสี่ค้างมันครับ
เออ
อืม
เออ
ฟังคุณเขาจะอึดบ่
นะ
แม่ครับ
อึดมาฟัง แนวกิน
มาคักเลยเด้อ
แล้ว
พี่แทนคนก่อนขอถ่ายตอรี่หน่อย แต่ว่ามาไทยตัวอึดอยู่หรอก
อืม
ขอตอรี่ ตัวอึดเหมือนพยายาม
บรรยากาศที่น่าสาธิต จุบหมู
ดำเล็ก
ที่สอดให้อีกเนี่ย
หมูมาหน่อยตาเค
สุดยอดอีหลี
ยิบถือตัวอย่างนี่แหละ
เหียนดูกดิ
ยิบ ไปยิบขาต้มเลยเลย
เหียนดูกไหม
เออ
นี่
อืมเจียวหวานครับ
เดี๋ยววัน
เออดินเมียเราละ
อื ม
แต่ดินเมียเรา
โอ้เหียนดูกยิบเลยวัน
แซ่บสุดๆยาว
ซี่โครงเยอรมัน
เนี่ย
อืม ซี่โครงเยอรมันครับผม ส่วนขาเอาไปต้มแล้ว
นี่นะ
อืม
นี่แหละ
เนื้อหวานๆครับใหม่
ปวดรถดีอ่ะ
คำกระจมอ้วนสองคำกระจมอ้วน
แซ่บอยู่
ๆอืมหวานครับ หมูมันใหม่ๆมันหวานครับ
เงียบเลยเห็นบ่ไปส่งในห้างแล้วเงียบเลยบ่มี เลย
ย่างหมู
บ่มีเสียงในห้างเลยเห็นบ่
เอาเลย
สุกแล้วครับ อืม
หอนหอนหลวกมือเลย โอ้
ว่างก่อน